กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรามานั่งเชียร์ หลังบ้านปลูกผักเนาะ <laughs> เราชมสวนหลังบ้านนะวันนี้นี่ เขานำมาทำงานเป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับก็ได้งานเยอะมากเลย แล้วก็เตียนโล่งสบายอกสบายใจเลยทีนี้ <laughs> นอนนอนอย่างสบายนะตอนนี้ <laughs> นี่นะครับ ยังไม่ปรับปรุงสะพานนะพอเดินได้ก็โอเค หลังบ้านก็มา
ให้มันเสร็จหน่อยนะอีก
ทำหน้าที่เธอแล้วก็คือปลูกผักนั่นเองนะคิวแรกให้ก็ปลูกผักไปก่อนนะ
สะพานพ่อใหญ่เลยอีกสี่ชิ้นนะก็ทำให้เสร็จเลยนะ
จะทำอยู่ตัดไม้ลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมา ทำสะพานประมาณห้าหกชิ้นเนี่ยก็เสร็จแล้ว เหลาแป๊บเดียว
ที่เราไว้สองอันนะทำไมคนเอาไป
มันเข้าไปปักอะไรไม่รู้ นะ วันนี้ให้คิวเธอไปก่อน สองเดือนนะครับในการปลูกผักตรงนี้
สองเดือนสองเดือน
หลังจากนั้นผมก็จะเอาทรายมาใส่ให้นูนเลยเป็นเนินแล้วก็ปลูกหญ้าให้ แขกเขานั่งนะต่อไปก็มีแขกแล้วนะไม่ใช่มีคนไทยแล้วนะความจริงก็คือคนมาเที่ยวนั่นแหละเนาะ <laughs> รอดู ดูลูกหลานเขาก็ต้องไอ้นี่กันหน่อย ไอ้ดู มีที่นั่งให้สบายๆหน่อยนะ
น้ำทำความสะอาดจ้ะ
โอ้ปลาก็มาเยอะนะครับ ปลาเวลาเราเดินมาทั้งที่ไม่กินอาหารแล้วนะวันนี้เนี่ยเหลือแต่รอบค่ำ มันก็ยังวิ่งมามันกินจุจัง มันโตนะอืม เรายืนบนเกาะนี่เห็นบ้านคุณหมวยโอ้แบบสวยเลย คิดถึงเจ้าของนะครับ <laughs> ไม่โผล่มาเห็นหน้าเลย ก็ เราทำ
เจ้าของกับเจแปนไปแล้ว
เหลือกลับแล้วเหรอดูดูดูปลาครับอู้เต็มเลย อืม สวนน้อยเรานี่สวยมากเลยนะครับ ส่วนกระปุกก็หากบใหญ่เลยนะ ฝั่งนู้นผมก็ทำโล่งแล้วนะผมจะทำสวนผักอุ้ยทำแบบโล่งเตียนเลย ก็อันหนึ่งก็คือตัดไม้ยูคาออกก็ใบไม้มันตกเยอะนะ <laughs> เราก็ยังกั้นไม่เสร็จหรอก เราก็ต้องกั้นก่อนกั้นใบไม้อะไรด้วย นี้เรา ในเพราะที่ได้ตัดแล้วมันก็มันดีเนาะเราก็เลยตัด
พ่อใหญ่รบกวนปิดน้ำให้หน่อยสิ
ข้างคลองนี้หมดเลยนะ ให้มัน ไม้ต้นไม้ที่เราไม่ได้ปลูกนะเป็นต้นไม้ป่าตรงนี้เราก็ตัดออกหมดเลยให้เหลือแต่ต้นตะเคียนนะที่ปลูกริมริมนั้น ความจริงก็จะมีมะพร้าวตลอดแนวเลยนะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นเรา ฝั่งนู้นเรามีมะพร้าว มาเป็นหย่อมๆนะเพราะว่าเหนื่อยเนาะขุด ขุดต้องขุดร่องเดินก่อนนะครับถึงจะปลูกมะพร้าวได้ถ้างั้นก็เดินตัดหญ้าแม่นี่แหละสองต้นนี้โตแล้วเนี่ยอายุสองปีแล้วนะครับแต่ว่า ฝุ่นไม่ค่อยมีแต่ฟากฟากตัวนี้ไป ก็คือข้ามคลองไปไอ้ข้ามข้ามสันกูนี้ไปก็เป็นหนองอีกหนองหนึ่งแล้วก็ น้ำน้ำตัวนี้ก็จะไหลไปนะครับ โค้งไปตรงนู้นแหละนะ โค้งไปตรงนู้นแหละ ฝั่งนู้นก็ปลูกมะพร้าวเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะปลูกเหมือนกัน แล้วฝั่งนี้ก็จะปลูกอีกนะ ถ้าจะได้อยู่สักประมาณสักหกสิบ ห้าสิบหกสิบต้นอยู่นะ ผมว่าถ้าเติมอันนี้ไปเนี่ย สองร้อยเศษแหละมะพร้าวในนี้เนาะ ก็จุดจุดที่เราเอาออกนี่ มันก็ทำให้เราโล่งมองเห็นหมดเลยนะ ก็จะให้เขาตัดต้นนี้ออกด้วย มันจะมองเห็นโรงรถเรานะ มองมา ตอนกลางคืนนี่เราไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะครับ แต่ก่อนน้องหมวยว่าจะทำไฟ ส่องสว่างให้ตัวนี้ แต่แก ก็ไม่ได้กลับมา กลับบ้านแล้วหรือยังไม่รู้นะ ก็เลยไม่ได้ทำช่างช่างเถอะ เราอยู่มืดมาแบบนี้นานแล้วนะ แล้วก็ปุแล้วก็เปิดเฉพาะบ้าน ต้นไม้เราข้างล่างเพื่อปลากินแล้วก็ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะหามาใส่ด้านหลังให้ ให้แมลงตกให้ปลาอยู่ เราทำบาปนิดนึงนะ <laughs> ทำบาปนิดนึง มองมองตรงนี้นะ ที่เรายืนอยู่ก็คือ อ่าเตาถ่านเก่าผมนะนี่ถ้ามองจุดนี้ก็คือ มองได้สบายนะ เห็นหลังบ้านเรานี่เห็นมะพร้าวดกเลยนะครับของต้นนี้ ตรงจุดนั้นก็คือจุดที่ผมอาบน้ำนะครับเนี่ย ห้องน้ำเล็กผม ผมก็จะอาบน้ำสบาย นี่มันโล่งแล้วจะไม่สบายเท่าไหร่นะ เผื่อคนมองไปก็จะเห็นเรา <laughs> บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ก็ โล่งโล่งสบายตาก็ ดูดีนะ มีความสุขอีกแบบหนึ่งแนวแบบนี้เนาะ ลมเย็นกำลังมาแล้ว ก็ฝากคนที่ คิดจะซื้อข้างบ้านผมตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็ ส่งความสนใจมาได้นะครับ เราก็จะเลือกซึ่งกันและกันนะ ผมเลือกก็ ก็จะดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ <laughs> พอที่จะอยู่ด้วยกันได้ไหม ท่านก็เลือกผมเหมือนกัน โดยการมาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมมาพักมานอนก่อน มัน อุปนิสัยเข้ากันได้ไหม จะมาอยู่ใกล้ชิดติดกันแบบนี้ ถ้าบางคนก็บอกว่าในเมืองยิ่งรั้วติดกันเลย ก็ ก็ในเมืองเนาะ นี่บ้านนอกเนาะ แล้ววันนี้เราจะทำเป็นธุรกิจนะครับ เราเราก็มานั่งคุยกัน โอเค คิดเหมือนกัน เราก็อยู่ด้วยกัน ก็สบายดีนะ ถ้า ใจถึงพึ่งได้ก็ทำมาถึงนี่เลยก็ได้เนาะ วัดข้ามมาเลยนะ ทำบ้านตรงนี้ ต่อกับคูนี้ให้เรียบร้อย ให้ เสาบ้านมันผ่านสี่เมตรไหลลอดบ้านไปเลยก็ได้เนาะ ตอนนั้นก็นั่งตกปลาตรงนี้สบายเลย <laughs> เฮ้ย แบบบรรยากาศสร้างได้นะครับ แถวนี้ บรรยากาศสร้างแบบสวยงามก็ได้ แบบ มีความสุขเงียบๆก็ได้ โซนนี้อาจจะเงียบพอประมาณนะ เพราะว่าเอ้าคนมาเล่นน้ำตรงนี้นี่มันจะเงียบได้ไง มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> มันไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าไม่ข้ามคลองมาถ้าอยู่ฝั่งนู้นเลยยิ่งสบายนะครับ มันไม่มีใครไป รบกวนอะไรเลย เราก็อยู่มุมสบายเราเลย ป่าไม้ที่เราสร้างไว้ให้ท่านก็ เก้าสิบกว่าต้นสวยมากเลยนะ ก็ น่าสนใจก็ใครสนใจก็ทักมานะครับ เราก็นั่งคุยกันนานๆนะ คงไม่ปัจจุบันทันด่วนนะ เดี๋ยวจะพลาดอีกเหมือนครั้งก่อนๆเนาะ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ